พยากรณ์ชีวิตสำหรับชาวราศีมังกร ชาวราศีมังกรเกิดในวันที่ สิบสี่ มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ สัญลักษณ์รูปแกะที่มีหางเป็นปลาหรือตัวยูนิคอร์น ชาวราศีมังกรธาตุดินจึงเป็นคนหนักแน่นจริงจังประหยัดมีการวางแผนการใช้เงินที่ดีและมีความระมัดระวังรอบคอบในการใช้ชีวิตค่อนข้างระมัดระวังในการคบคน เลือกคบคนคนราศีนี้ไม่เหลวไหลและมุ่งหน้าสร้างฐานะเพื่อความสำเร็จของตนเองมากที่สุดและไม่ค่อยสนใจความรู้สึกของคนอื่นมากนักนอกจากนั้นเป็นคนที่ชอบฉวยโอกาสจนในบางครั้งเห็นแก่ตัวและชอบเอาเปรียบบุคลิกลักษณะรูปร่างสูงใหญ่กระดูกใหญ่ อ้วนเตี้ยตาสวยผิวเนื้อสองสี สำหรับความรักหากได้แต่งงานกับชาวราศีกันและราศีพฤษภจะถูกโฉลกมากเพราะทั้งสองราศีเป็นคนละเอียดรอบคอบมีความประหยัดค่อนข้างระมัดระวังการใช้จ่ายเงินทองการสร้างฐานะจากความยากจนจนกระทั่งร่ำรวยและค่อนข้างวิตกกังวลเป็นห่วงเรื่องความเป็นปึกแผ่นมั่นคงทางการเงินมาก สาวชาวมังกร มักอดทนประหยัดซื่อสัตย์และมั่นใจในตนเองสูงมากราศีหนึ่งทีเดียวมีความเข้มแข็งมีการตั้งเป้าหมายในการสร้างฐานะที่ชัดเจนไม่แพ้ชายชาวราศีมังกรชายที่คิดจะจีบสาวชาวมังกรสิ่งแรกที่ควรพิจารณาคือความมั่นคงทางการเงิน และหน้าที่การงานต้องไม่น้อยหน้าคนอื่นเพราะจุดประสงค์ในการแต่งงานของสาสาวชาวราศีนี้นั้นในบางครั้งไม่ได้เกิดจากความรักแต่เกิดจากความพอใจและความเหมาะสมทางสังคมมากกว่า ชายที่เกิดในราศีนี้เป็นคนตรงต่อเวลาไม่ค่อยผิดนัด มีความตั้งมั่นในสร้างฐานะให้ร่ำรวยและชอบปกปกป้องคุ้มครองคนที่อ่อนแอกว่าหากรักใครมักจะคำนึงถึงความเหมาะสมทางฐานะทางสังคม และตามความเหมาะสมมากกว่าความรักเก็บความรู้สึกเก่ง ยาก อยากที่จะรู้ถึงความต้องการที่แท้จริงของชายชาวราศีมังกรได้ง่ายๆบุคลิกภาพภายนอกค่อนข้างเงียบขรึมจนดูน่าเกรงขามแต่งกายสุภาพเรียบร้อยดูดีและมีเสน่ห์ เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการสร้างความมั่นคงคงเป็นปึกแผ่นให้กับตนเองและครอบครัวมากเป็นพิเศษจนเหมือนเห็นแก่ตัวจึงทำให้ชาวราศีนี้ไม่ค่อยมีเพื่อนมากนักเพราะความขี้เหนียวจนเกินไปนั่นเองชายชาวราศีนี้มักสร้างฐานะได้เร็วหรือร่ำรวยเร็วนั่นเอง